อุตรดิตถ์พิปราพรางพรเพียงพบอัมพร ประทานเวทวรวามฟ้าลา โอทินสวรรค์ควันแควนแดนฝัน สุขสันต์เริงรา เราใจเราตาพาชื่
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
นชมเมืองมาเลืองรมท
พบกันเช่นเคยครับอุตรดิตถ์บ้านเรา
ง ทุกแม่ทุกวง ด
วันนี้วันอังคารที่
ูจางดง จางยื
5 มกราคม 2564 ครับ
ทั่วนาเสนอรักเลอรมตาเทืองัเฟื่องฟืน
วันนี้ตรงกับ ว นแรม 7 ค่ำเดือนยี่หรือเดือน 2 นะครับ
วันยืนชื่นชม
มีข่าวสารมากมายที่จะรายงานท่านนะครับ อีกสักครู่จะกลับมาหลังจากที่ได้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการแล้วครับ อุตรดิตถ์บ้านเรา รายการข่าวเพื่อท้องถิ่นและชุมชน เสนอเป็นประจำทางสถานีวิทยุ FM 94.5 เมกะเฮิรตซ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 9:30 น.โดยประมาณ ต้องการส่งข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ฟรีที่ชวลิต คำเพ็งโทรศัพท์ 081-475-6591 หรือ ID Line ภาษาอังกฤษชวลิต 33 สนับสนุนโดยบริษัทสีพงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์ ศูนย์รวมความสุขของท่านมาได้ทุกวันทั้งครอบครัว ช็อปที่เดอะซันซูเปอร์เซ็นเตอร์สีพงมาร์เก็ต ศูนย์อาหารแบล็คแคนยอนพร้อมสุขสันต์บันเทิง กับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซินิเพล็ก ข่าวดีเพื่อลูกค้าที่ใช้บริการสีพงเดลิเวอรี่ชำระเงินโดย QR Code แทนเงินสดลดสัมผัส 0919929939 ไลน์สีพงเดลิเวอรี่ โตโยต้าอุตรดิตถ์ศูนย์รวมคนรักรถ วันนี้โตโยต้ายาริสและเอทีใหม่ดีไซน์เก๋ไก๋ พร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน ซื้อไฮลักซ์รีโวรับสิทธิพิเศษไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำดอกเบี้ยต่ำเพียง 1.49% ซื้อ Fortuner รับสิทธิพิเศษไม่ต้องดาวผ่อนเริ่มต้นที่ 12,142 บาทสำหรับลูกค้าโตโยต้าเก่า นอกจากนี้ ยังมีบริการพิเศษเพื่อประโยชน์ของคุณลูกค้าอีกมากมายสอบถามได้ที่ 055-429-429 เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ทำงานวันแรกกันนะครับรู้สึกความคึกคักไม่ค่อยมีเพราะว่าหวาดระแวงไปหมดไปหลายเรื่องทีเดียวนะครับโดยเฉพาะโควิดเนาะไปดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนสิริกิติ์กันตอนแรกเลยนะครับเมื่อเช้านี้นะครับระดับน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ 143.28 เมตรระดับทะเลปานกลาง คิดเป็นปริมาณน้ำก็ 1,263.25 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 55.34% น้ำไหลเข้าอ่างอยู่ 2.20 ล้านลูกบาศก์เมตรขณะที่เขื่อนระบายน้ำ 17.03 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ทำให้น้ำใช้งานอยู่ที่ 2,413.25 ล้านลูกบาศก์เมตรแผนการปล่อยน้ำวันนี้ 17 ล้านนะครับพรุ่งนี้ก็ 17 ล้าน จากเขื่อนสิริกิติ์ก็ไปดูอากาศกันหน่อย ภาคเหนือเรานี่แหละนะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศา หลายท่านบอกว่าดีใจที่อุณหภูมิสูงขึ้นหลายท่านบอกแหมอยากให้อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะไม่ต้องไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-19 นะวันนี้ สูงสุดก็อยู่ที่ 28-32 นะครับต่ำสุดยอดดอย 4-11 องศาทีเดียว แล้ววันที่ 4-8 มกราอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าหมอกหนาในบางพื้นที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกนะครับ 2-3 องศา ต่ำสุดจะอยู่ที่ 13-22 สูงสุด 30-34 ยอดดอยจะอยู่ที่ 5-12 องศานะครับ ส่วนวันที่ 9-10 มกราคมอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ 2-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 11-20 สูงสุด 28-32 ยอดดอย 3-10 องศาเห็นไหมครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อากาศนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ระมัดระวังก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับนอนก็ห่มผ้าหนาๆหรือไม่ก็ใส่เสื้อกันหนาวให้เด็กให้ลูกหลานเราด้วยนะครับไม่งั้นเขาจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะอุตรดิตถ์บ้านเราเมื่อเช้าตี 4อุณหภูมิ 19 องศาครับ และคาดว่าวันนี้สูงสุด 32 ต่ำสุด 18 อากาศเย็นพรุ่งนี้สูงสุด 32 ต่ำสุด 19 อากาศเย็นครับ นี่คือ อุณหภูมิแล้วก็รายงานสถานการณ์น้ำที่เรารายงานให้ทราบกันทุกวันอย่าลืมนะครับ ย้ำกันอีกครั้งกับความคุ้มค่าที่สุดในบัตรเดียวบัตรสมาชิกใหม่ New The Sun Card ได้รับส่วนลดและสิทธิพิเศษ จากเครือสีพงกรุ๊ปและร้านค้าพันธมิตร VIP สีพงอีกมากมาย สมัครเลยวันนี้นะครับสอบถามได้ที่ 0952824499 0952824499 แอดไลน์สีพงกรุ๊ปนะครับ บัตร The Sun Card สีพงกรุ๊ปร้านค้าพันธมิตรสีพงกรุ๊ปก็จะมีได้รับส่วนนี้ด้วยกันนะครับไปสีพงและปลอดภัยเพราะเราใส่ใจและเข้มงวดทุกๆวันเพื่อลูกค้าทุกท่านสบายใจว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับมาที่ข่าวของเราเลยนะครับ เรื่องล็อกดาวน์จากเดลินิวส์นะครับเผยสบคเห็นชอบล็อกดาวน์5จังหวัดตั้งด่านเข้มสกัดโควิดรมช.สาธารณสุขหมายถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยมติสคบเห็นชอบล็อกดาวน์5จังหวัดมีใครบ้างจังหวัดไหนบ้างสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ใครจะไปเที่ยวภาคตะวันออกก็งดก่อนก็แล้วกันนะครับคนที่อยู่5จังหวัดนี้ก็ลำบากนิดหนึ่งเพราะว่า เศรษฐกิจที่ แย่อยู่แล้วก็แย่ลงไปอีกนะครับแต่ว่าก็ต้องเลือกนะครับเลือก เศรษฐกิจหรือเลือก โรคภัยไข้เจ็บไม่งั้นมันก็จะเป็นกันหมดนะครับ เข้มตั้งด่านผสมห้ามเข้าออกโพสต์เฟซวอนประชาชนเข้าใจหวั่นเอาไม่อยู่ กระทบระยะยาวด้วยนะครับ หยุดซะก่อนวันนี้เพื่อที่จะระยะยาวจะได้ ไม่เป็นปัญหานะครับเมื่อวานนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าในที่ประชุมสคบ วันนี้เห็นชอบให้มีการล็อกดาวน์5จังหวัดตาม ที่ตนและกระทรวงสาธารณสุขเสนอ ประกอบด้วยสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีตราดซึ่งหลักการจะมีความเข้มงวดมากขึ้นเรื่องการตั้งด่านผสม ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขความมั่นคงและก็มหาดไทยห้ามเข้าออกยกเว้นสามารถชี้แจงได้ว่ามีความจำเป็นจึงสามารถเดินทางได้อย่างไรก็ตามนะครับไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นประกาศเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรแต่ที่ประชุมสบคมีมติแล้วแน่นอนนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสาธิตได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวสาธิตปิตุเตชะระบุว่าผลการประชุมสบควันนี้ ผมต้องขอบคุณทุกท่านนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมสบคที่ตัดสินใจตามข้อเสนอแนะของผมและกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะเลือกล็อกดาวน์5จังหวัดที่มีตัวเลขการแพร่ระบาดโควิด -19 จำนวนมากและมีความเสี่ยงสูงได้แก่สมุทรสาครระยองชลบุรีจันทบุรีตราด เราเข้าใจว่าทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบทั้งความปกติสุขในชีวิตประจำวัน และทางเศรษฐกิจประชาชนอาจไม่สะดวก รวมถึงข้อจำกัดในการเดินทางและใช้ชีวิตปกติแต่ถ้าไม่ล็อก เลือกวิธีนี้แทนที่เราจะได้รับผลกระทบระยะสั้นๆแต่ถ้าเชื้อระบาด ไปไกลในทุกจังหวัดและเอาไม่อยู่เราจะได้ผลกระทบระยะยาวและลำบากกันยาวแน่นอนนะครับรวมถึงการโกลาหลกันทั้งหมด ในกรณีที่การระบาดเป็นไปในวงกว้างเกินการควบคุม ผมไม่อยากให้เราต้องพบกับสถานการณ์แบบนั้น ขอให้ทุกคนเข้าใจถึงปัจจัยหลายๆด้านที่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขต้องตัดสินใจ จะตำหนิจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็พร้อมที่จะรับคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นและพร้อมอธิบายขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านและอสม.ทุกคน นะครับเราจะผ่านไปด้วยกันท่านสาธิตปิตุเตชะได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นนี้เลยนะครับก็น่าเห็นใจนะครับคนที่ทำงานไม่อยากให้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับทางด้านประเด็นข่าว เรื่องนายกรัฐมนตรีไม่อยากล็อกดาวน์ประเทศแต่ขอความร่วมมืองดเดินทางและป้องกันตนเองเพื่อลดการแพร่เชื้อขณะที่เตรียมออกมาตรวจ มาหามาตรการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเหมาะสมทางด้านสุขภาพและเศรษฐกิจนะครับเรื่องนี้ก็อย่างที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับความคืบหน้าก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย มีมิฉะนั้นจะแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับส่วนวัคซีน ในการจัดหาเพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าทาง เป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์ โดยอีกประมาณ 1-2 เดือนจะได้วัคซีนล็อตแรกเข้ามาก่อนเลยนะครับจำนวน 2 ล้านโดสจากนั้นก็จะมีวัคซีนที่จองไว้อีก 26 ล้านโดสสำหรับประชาชนทั้งนี้ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ในทุกพื้นที่ทำงานตลอดไม่ได้หยุดพักเลยจึงขอกำลังใจให้การปฏิบัติงานด้วยและสิ่งสำคัญก็คือเป็นห่วง 28 จังหวัดที่ควบคุมสูงสุดเพราะมีการแพร่เชื้อจำนวนมากโดย หากควบคุมไม่ได้ให้มีการเดินทางข้ามจังหวัดได้ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรี ให้ความห่วงใยกับเรื่องของโควิด -19 นะครับ เราห่วงตัวเองกันหรือเปล่านะครับไปไหนมาไหนนะครับอย่าลืมกันละกันนะครับเตือนกันอยู่เสมอก็ไม่อยากเตือนนะครับการระบาดใหม่ครั้งนี้ ส่วนใหญ่ก็ติดจากการสัมผัสมากกว่าการไอการจามเพราะว่าคนส่วนใหญ่ใส่หน้ากากกันแต่ไม่ล้างมือหรือเช็ดน้ำยาหรือสัมผัสที่ปิดเปิดประตูปุ่มกดต่างๆนะครับพยาบาล BNS ที่ติด 6 คนสอบแล้วติดจากลูกบิดประตูอ้าวเป็นซะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่มีบทความที่พูดถึงบทเรียนจากการสอบสวนโรค ที่โรงงานบางขุนเทียนคนงานชาย ติดหลายคนทั้งสัดส่วนชายน้อยกว่าหญิงสรุปที่เจอก็คือติดกันที่ห้องน้ำชายสวอป เจอเชื้อที่ก๊อกน้ำลูกบิดที่กดชักโครก ดังนั้นแนะนำสถานประกอบการให้หมั่นทำความสะอาดจุดสัมผัส ร่วมพวกนี้บ่อยๆนะครับการเข้าห้องน้ำสาธารณะหากล้างมือแล้วมาจับประตูห้องน้ำเพื่อออกมาก็คอนทามิเนตเมื่อมีโอกาสสัมผัสเชื้อแล้วเช่นกันควรมีแอลกอฮอล์ทั้งหน้าห้องน้ำในห้องน้ำเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลอีกทีหนึ่งเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่อาจจะมองข้ามไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมเห็นบางที่ก็มีกระดาษสำหรับ กดลิฟต์เนี่ยก็จะมีกระดาษนะครับแผ่นกระดาษแล้วก็ให้กดกันแล้วก็ทิ้งลงถังขยะนะครับอันนี้ก็ไม่ให้สัมผัสด้วยมือเราเองนะครับ เขาจับตาเรื่องสะเก็ดไฟผู้ติดเชื้อ พุ่งชุดใหญ่จาก เดินทางช่วงปีใหม่นะครับอันนี้เป็นยังไงนะครับ ผู้ติดเชื้อใน 14 วันข้างหน้า เมื่อหลังจากที่ประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่ที่เขาคาดการเอาไว้นะตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งแตะ 54 จังหวัดที่ชี้ที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวถ้าสุ่มตรวจจะเจออีกเหตุยังอยู่กันแออัดและก็งดจัดงานวันเด็กเหตุจะทำให้ลูกหลานเสี่ยงสูงเมื่อวันที่ 4 เมื่อวานนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบคกล่าวแถลงเพิ่มเติมพร้อมตอบข้อซักถามหลังรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อประจำวัน ว่าจากการสรุปรายงานล่าสุดจังหวัดที่ติดเชื้อ ขึ้นมาเพิ่มมาเป็น54จังหวัดแล้วโดยจังหวัดใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาคือประจวบคีรีขันธ์แต่สิ่งที่กังวลใจก็คือการกลับไปยังภูมิลำเนาที่เพิ่งจะผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือในอีก14วันข้างหน้าจะเป็นผลตามมาจะนิ่งนอนใจไม่ได้เลยนะครับ หลังจากที่มาบ้านแล้วกลับไปเนี่ยมันจะมีผลอีกหรือไม่นะก็คอยฟังกันแล้วกัน14วันข้างหน้าและมาตรการยังเป็นมาตรการสีแดงใน21จังหวัดอยู่ซึ่งทางจังหวัดสามารถประกาศเป็นของจังหวัดเองได้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติตามในข้อต่างๆซึ่งอาจจะ เข้มมากกว่าก็ได้แต่อ่อนกว่าไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราขอความร่วมมือกันนะครับต่อข้อถามว่าทำไมสมุทรสาครตัวเลขถึงกลับมาเพิ่มขึ้นนายแพทย์ทวีสินกล่าวว่าจากข้อสมมุติฐานในต่างด้าวที่อยู่ในหอพักอยู่ในโรงงานซึ่งมีความแออัดเพราะเรายังคงให้เขาอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้พาเขาออกมาเนื่องจากมีจำนวนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการที่เราใช้วิธีจัดการก็ต้องมีการสุ่มตรวจเป็นระยะระยะก็จะเห็นตัวเลขตรงนี้ออกมาซึ่งก็ไม่ได้เกินไปกว่าความคาดหมายในการที่เราจะได้เห็นตัวเลขนี้และถ้าหาก็จะเจออีกแต่ที่เรากังวลก็คือสะเก็ดไฟที่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆในช่วงที่มีการเดินทางไปพื้นที่ต่างๆแล้วก็จะเป็นจริงอย่างที่เราเห็นภาพในตอนนี้กระจายไปถึง54จังหวัดแล้วณตอนนี้ซึ่งต้นทางของสะเก็ดไฟก็ไม่ใช่เรื่องของแรงงานต่างด้าวอย่างเดียวเป็นเรื่องของบ่อนการพนันซึ่งจะต้องตะครุบตัวคนที่เป็นสะเก็ดไฟเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วซึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือของพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆด้วยนายแพทย์ทวีสินว่าอย่างนั้นนะครับเอาสะเก็ดไฟก็หมายความว่ามันลามไปอะนะครับแต่กระจายไปทั่วประเทศเลยทั่วทุกจังหวัดเลยก็ทำให้ มันมีเพิ่มมากขึ้นเป็น54จังหวัดแล้วนะครับ อุตรดิตถ์ของเราก็ยังเป็น พื้นที่สีเหลืองอยู่เลยนะครับพื้นที่สีเหลืองนะครับทีนี้ไปดู7วันอันตรายนะครับมีตัวเลขแล้วนะครับสปท.เผยยอดเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ครับก็สรุปใน6วันเท่านั้นนะครับไม่ได้7วัน6วันตัวเลขนี้6วัน เกิดอุบัติเหตุขึ้น 3,072 ครั้งตาย 358 รายนครราชสีมาแชมป์ดับสะสมจังหวัด ละ16รายและก็9จังหวัดไม่มีคนเสียชีวิตเมื่อวานนี้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานแถลงข่าวสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 แถลงข่าวว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้รวบรวมสถิติ อุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ถึงวันที่3นะครับก็เป็น6วันของการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ 325 ครั้งเห็นไหมครับวิถีใหม่ยังไงก็ยังเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะครับ เสียชีวิต 40 รายผู้บาดเจ็บ 333 คนสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ขับรถเร็วร้อยละ 35.69 ดื่มแล้วขับร้อยละ 24.31 ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถมอเตอร์ไซค์ร้อยละ 83.08 ส่วนใหญ่เกิดบนเส้นทางตรงร้อยละ 68 ถนนกรมทางหลวงร้อยละ 40.92 ถนนในอบต.หมู่บ้านร้อยละ 32.31 ช่วงเวลาที่เกิดเหตุสูงสุดได้แก่ช่วง 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม ร้อยละ 26.77 บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดอยู่ในช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไปร้อยละ 33.24 ทั้งนี้ได้จัดตั้งจุดตรวจหลัก 1,948 จุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน 61,878 คนเรียกตรวจยานพาหนะ 577,602 คันมีผู้ถูกดำเนินคดี 127,568 รายมีความผิดฐานไม่สวมหมวกนิรภัย 35,000 ไม่มีใบขับขี่ 31,000 โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่เชียงใหม่ 14 ครั้ง ที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่เชียงใหม่ 5 รายผู้จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่กาญจนบุรีเชียงใหม่จังหวัดละ 14 คนสุดอุบัติเหตุทางถนนสะสมใน 6 วันของการดำรงรงค์นะครับ 29-3 มกราคมเกิดอุบัติเหตุ 3,072 ครั้งเสียชีวิต 358 รายบาดเจ็บ รวม 3,073 คนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิต ตายเป็นศูนย์ก็มี 9 จังหวัดคือตราดนะครับนครนายกนะครับนราธิวาสน่านมุกดาหารแม่ฮ่องสอนระนองอำนาจเจริญ แพร่และอุตรดิตถ์ด้วยนะครับจังหวัดเราก็เป็นจังหวัดที่ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีผู้เสียชีวิตจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่110 ครั้งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดก็เชียงใหม่เหมือนกันและนครราชสีมาด้วยจังหวัดละ16 รายจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่113 คน พักสักครู่กันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวฟังสิ่งที่น่าสนใจกันนิดนึงจากผู้สนับสนุนรายการของเราครับ
ข่าวดีจากสีพง พลิกโฉมใหม่ทันสมัยกว่าเดิมด้วย New The Sun Card และ The Sun VIP Card บัตรสมาชิกใหม่เติมเต็มความสุขและทุกไลฟ์สไตล์ของทุกท่าน
สมัครได้แล้ววันนี้รับส่วนลดของแถมสิทธิพิเศษมากมายจากสีพงกรุ๊ปและร้านค้าพันธมิตรทั่วอุตรดิตถ์
แจกหนักจัดเต็ม พร้อมลุ้นรับ iPhone 12 ใหม่ล่าสุด และรางวัลอื่นๆ รวมกว่า 50,000 บาท ถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้
เดซันคาร์ดใหม่สิทธิพิเศษใหญ่มาก มีให้เลือก 4 แบบ 4 สไตล์ที่เป็นคุณ สมัครได้ที่เคาน์เตอร์เดซัน ชั้น 1สีพงพาร์คอุตรดิตถ์โทร 095-282-4499
สีพงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์มาได้ทุกวันทั้งครอบครัว
มาแล้วมาแล้วครับโตโยต้ายาริสและเอทีใหม่ ดีไซน์ใหม่ เก๋ไก๋สุดจัดประหลัดบอก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ ด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน ทั้งระบบป้องกันการชน ระบบป้องกันการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมเปิดให้จองก่อนใครแล้ววันนี้ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 055 429 429 โตโยต้าอุตรดิตถ์
ขอหน้าที่การงานจงก้าวหน้า โชควาสนาเรืองรุ่งพุ่งไพศาล คิดได้เพชรได้ทองมากองพลัน จงสุขสันต์สุขีปีใหม่เอ่ย สุขสันต์วันปีใหม่ จากศรีพงษ์พาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์ บริษัทโตโยต้าอุตรดิตถ์ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์ เหล็กน้ำพีหรือเรื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักย์ใหญ่ของโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ขอเชิญร่วมงานวันการศึกษาเอกชนภาคเหนือครั้งที่ 7 ประจำปี 2564 103 ปีการศึกษาเอกชนนำไทยสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาการประกวดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆของนักเรียนและการแสดงผลงานของครูนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลายจาก 17 จังหวัดภาคเหนือณหอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้
คิดค่อยคิดว่าคงได้
หวังว่า เมื่อถึงวันที่ 6 กุมภา ก็จะสามารถจัดงานได้นะครับตอนนี้ก็บอกไปก่อนว่ามีเป้าหมายวันที่ 6 กุมภานะครับแต่ว่าถึงเวลาเขาจริงๆจะไหวไหมนะครับก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนกันละกันนะครับ พี่ประสิทธิ์นะครับพี่ประสิทธิ์กันภัย จากตลาดนัดโคกระบือน้ำอ่างนะครับ ก็แจ้งมาว่าตลาดนัดเปิดวันที่ 25 มกราคม 64 นะครับเปิดวันที่ 25 นะครับไม่ใช่วันที่ 28 ที่แจ้งผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยกันละกันนะครับ ทีนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องดูนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็เปิดทำการอยู่แต่ว่าการเข้าไปใช้รับบริการนั้น นะครับก็ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ตรวจวัดไข้เมื่อเข้ารับบริการ ต้องเว้นระยะห่าง จากผู้อื่นและหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกันนะครับ ผู้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับ มาขอให้มานั่งรอรับบริการบริเวณที่ทางสหกรณ์จัดให้ด้านประตูชั้น 2 แล้วจะมีเจ้าหน้าที่มาบริการท่านนะครับก็ต้องยอมรับนะครับเราต้องช่วยกันแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ากลัวเขารู้กลัวเขา รังเกียจคงไม่ใช่นะครับเพราะนั้นก็จึงต้องเป็น เรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ เป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันมีสมาชิกสหกรณ์สอบถามมาว่าสสอค สสชสอสสอนสชนะครับสสอสฟอเนี่ยสสอสฟอเนี่ยถึงเวลาที่จะจ่ายเงินหรือยังนะครับก็สิ้นเดือน มกราคมนี้ก่อนถึงสิ้นเดือนมกราสสชสอสสอคนี้แน่นอนนะครับสชอนนะถึงเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้นะครับ รายการมีการรับสมัครไหมเขายังรับสมัครอยู่ตลอดนะครับสสอคก็ต้องอายุ55ปี นะครับ55ปีปีหน้าจะรับไม่เกิน50ปีแล้วนะปีนี้ต้องรีบนะครับ สมาชิกสมทบคู่สมรสบุตรบิดามารดาอายุไม่เกิน55ปีเหมือนกันปีหน้ารับไม่เกิน50เงินสงเคราะห์ 600,000 บาทนะครับ 600,000 บาท ครับอ้าวสสชสอก็55ปีเหมือนกันปีหน้ารับ50แล้วนะครับสมทบก็55ปี รับไม่เกิน50ปีเหมือนกันนะครับเงินสงเคราะห์ 600,000 บาทสชอนก็เช่นเดียวกัน55ปี นะครับ55ปีนะตอนนี้ยังรับอยู่ ตอนนี้ก็ยังปีหน้าก็ยังเป็น55อยู่ยังไม่มีข้อกำหนดนะครับเงินสงเคราะห์ก็ 600,000 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่หลายท่านตัดสินใจอยู่เอ๊ะจะรับจากสมัครเป็น สมาคมไหนดีแล้วก็จะมีสมาคมใหม่เกิดขึ้นมาอีกอันนี้อายุ นะครับรับอายุ70ปีเหมือนกัน ก็เปิดสมัครแรกๆเนี่ยต้องรีบสมัครนะครับไม่งั้นแล้วเขาจะ กำหนดอายุลดลงมาเรื่อยๆนะครับสชอนเหมือนกันครั้งแรก75ประกาศอีกที70ประกาศอีกที65ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ55แล้วเพราะนั้นถ้าช้าไปหรือตัดสินใจช้าเนี่ยจะไม่ เห็นนะครับจะไม่เห็น จะไม่สามารถสมัครได้นั่นเลยนะครับอ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์ นี้ด้วยก็แล้วกันไปให้ ทุกท่านนะครับที่ตั้งใจจะสมัครอยู่นะครับก็ขอให้ตัดสินใจเลยนะครับเวลาสำหรับรายการอุตรดิตถ์บ้านเราเช้านี้หมดเร็วกว่านะครับเพราะว่า ก็มีภารกิจสำคัญที่จะต้องดำเนินการนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่รับฟังรายการ มีข้อเสนอแนะอย่างไรก็ส่งมาก็แล้วกันรายการอุตรดิตถ์บ้านเราก็ยังคงเดิมๆอยู่ยังไม่มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรมากมายนักนะครับอยู่ที่ท่านผู้ฟังนั่นแหละนะครับก็จะทดลองดูว่าการออกอากาศทาง 94.5 และก็ส่งทางสื่อ นะครับโซเชียลนี้จะ มีคนฟังมากน้อยแค่ไหนก็ตัดสินใจอยู่ขออีกเดือนหนึ่งก็แล้วกันพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ
ลอยฟ้าระลม มารังสิต